ปู่จ๋าจุนยานให้ร่างนะเจ้าค่ะปู่จ๋า บัดนี้ ร่างเขามารับปู่ เขาศรัทธาปู่มากยิ่งเขารู้ว่าเขามีปู่ เขายิ่งรักปู่มาก ปู่จ๋า ปู่เมตตาเขานะจ๊ะปู่จ๋า นำพาชีวิตเขา ให้เหมือนเขาได้เกิดใหม่นะจ๊ะปู่จ๋า ปู่จ๋าช่วยร่างนะจ๊ะปู่ ให้ชีวิตของร่างที่เขามีความทุกข์อยู่ตอนนี้ ปู่ช้อนดวงเขาขึ้นมาเจ้าค่ะ มาเสริมให้ กายสังขารร่างนี้นะเจ้าค่ะปู่จ๋า ปู่ถ้าปู่ ต้องการใช้กายสังขารร่างในการช่วยเหลือมนุษย์ ขอปู่ได้โปรดคุ้มครองร่าง นะคะ สิ่งใดที่ เขาช่วยเหลือมนุษย์ ปู่จะต้องรับรอง คำพูดของเขาทุกอย่าง ปู่จะต้องเป็นองค์ครูของเขา ไม่ให้สิ่งที่เขาแนะนำคน ช่วยเหลือคนมากระทบร่าง นะ ไม่ให้เจ้ากรรมนายเวรของใคร มากระทบ ร่างเพราะว่าถ้ามากระทบเดี๋ยวเขาก็จะไม่กล้าช่วยเหลือคนอื่น นะคะ ขอให้ปู่ เป็นองค์ครูของเขา นะคะขอให้ปู่เป็นองค์ครูของเขา ถ้าปู่คิดว่ากายสังขารนี้มีประโยชน์ ช่วยเหลือผู้คนได้ ปู่ก็ส่งญาณให้เขาเต็มๆเจ้าค่ะ นะคะปู่ก็ส่งญาณให้เขาเต็มๆเจ้าค่ะ นะคะปู่ และปู่ช่วยเหลือร่างให้เขาภูมิใจว่าตั้งแต่เขารับปู่แล้วชีวิตเขาดีขึ้นมากมาย นะคะ ชีวิตเขาดีขึ้นมากมาย เขาจะได้ เอ่อนำพาเรื่องราวต่างๆ แนะนำคนอื่นได้ ว่า ถ้าเกิดตัวเองมีสัญญาณอะไร และมีอาการอะไรต่างๆ และเอ่อทุกอย่างอะไรช่วยไม่ได้ ก็ได้โปรดเปิดองค์ตัวเองเถิด นะให้องค์ตัวเอง มาช่วยเรา นะคะเพราะฉะนั้นก็ลูกนี้ก็ขอเรียนปู่ว่า ให้ปู่ช่วยร่างเจ้าค่ะ นะคะให้ปู่ช่วยร่าง เสริมเติมเต็มให้ร่าง นะเจ้าค่ะเพราะ ลูกนี้เห็นว่าร่างนี้เป็นคนดีมาก จิตใจเขาดีมาก นะ จิตใจเขาบริสุทธิ์ นะคะ จิตใจเขาบริสุทธิ์ เพราะเรื่องต่างๆที่ผ่านมา เขาเรียนรู้เรื่อง เอ่อ บุญและบาป นะ เขาเข้าใจเรื่องบุญและบาป เพราะฉะนั้นก็ขอให้ปู่ ส่งพลังให้เขาเยอะๆ นะ ให้งานเขา นะ แล้วก็ปู่ก็ ช่วยร่าง ด้วยนะเจ้าค่ะ สาธุค่ะปู่ ขอปู่ลงยานให้กับ กายสังขารร่างคนนี้เต็มๆเจ้าค่ะ นะคะ ณ ขณะนี้ที่เขารับปู่ ปู่ลงยานให้กับเขาให้เต็มๆเลยเจ้าค่ะ ปู่ ลงยานให้เต็มเลยเจ้าค่ะ ลงยานให้เต็มเจ้าค่ะ นะคะ ลงยานให้เต็มเจ้าค่ะ ฮัลโหล แม่นี้ทำงานอยู่อะ มีอะไรอะ มาวันไหนอะ ก็ได้ อย่ามาเย็นนะลูก แม่เปิดสิบเอ็ดโมงลูก ใช่ พอมาจากปาจีน อืม มามามาลูกมา เออ โอเคนะลูก จ้าจ้าจ้า มาถูกหรือเปล่าเนี่ย มันก็เปิด Google แม่นิดจิตอาสา เดี๋ยว Google มันก็จะพามาลูก นะ ดูใน Google ลูก นะ มันมีทั้งเบอร์โทร มีทั้งแผนที่อะไร หนูดูตามนั้นลูกนะ เออ โอเคนะลูก จ้าจ้าจ้า โอเคลูก โอเค จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า สาธุค่ะปู่ สาธุนะเจ้าค่ะ สาธุนะเจ้าค่ะ อืม กลับไปมีโชคมีลาภนะลูกนะ กลับไปมีโชคมีลาภนะลูกนะ ตั้งตัวได้นะลูกนะ